มาฝึกการอ่านแบบมีตัวสะกดกัน ไปฝึกกันเลยค่ะ Go go go
งอ งออานองาน อีกครั้งนะคะ งออานองาน คราวนี้เด็กๆลองอ่านเองค่ะ ขอ ขออานอขาน อีกครั้งนะคะ ขออานอขาน คราวนี้เด็กๆลองอ่านเองค่ะ สอ สออานอสาร อีกครั้งนะคะ สออานอสาร คราวนี้เด็กๆลองอ่านเองค่ะ ยอ ยออานอยาน อีกครั้งนะคะ ยออานอยาน คราวนี้เด็กๆลองอ่านเองค่ะ ลอ ลออานอลาน อีกครั้งนะคะ ลออานอลาน คราวนี้เด็กๆลองอ่านเองค่ะ คอ คออานอคาน อีกครั้งนะคะ คออานอคาน คราวนี้เด็กๆลองอ่านเองค่ะ ทอ ทออานอทาน อีกครั้งนะคะ ทออานอทาน คราวนี้เด็กๆลองอ่านเองค่ะ ชอ ชออานอชาน อีกครั้งนะคะ ชออานอชาน คราวนี้เด็กๆลองอ่านเองค่ะ หอ หออานอหาร อีกครั้งนะคะ หออานอหาร คราวนี้เด็กๆลองอ่านเองค่ะ
เด็กๆอย่าลืมกลับไปฝึกทบทวนกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ รักนะ
<laughs>